ค่ะ ก็สวัสดีพี่น้องชาวแมะสโรกราวทุกท่านนะคะ ช่องคุณแม่บ้านนอกนะคะ อ่ะ โอ้โห วันนี้ดีใจมากค่ะ แสงแดดออกแต่เช้า ไม่เช้าเท่าไหร่นะคะ ประมาณ 8 โมงกว่านะคะ มาดูเก็บไข่เป็ดกันนะคะ วันนี้ไม่มีแหนแดงให้นะคะ เมื่อวานนะแม่ไปซื้อกะละมังอีกโหลหนึ่งนะคะ ไอ้รอบนี้เขามีเจาะรูไว้ให้ แต่เจาะรูซะโอ <laughs> บนสุดนะคะพี่น้องดู วันนี้ก็จะไข่แบบนี้ค่ะ เนี่ย วิ่งออกไปข้างนอกทีมหนึ่ง อีกทีมก็ไม่ออกเหมือนเดิมนะคะ อยากให้เขาไปกินปลานะคะ มาดูเก็บไข่เป็ดกันดีกว่าเนาะ วันนี้แม่จะได้ไข่เป็ดกี่ฟองนะคะ มีเป็ดอยู่ 33 ตัวนะคะ 33 ตัว แต่มีไข่เก็บทุกวันนะคะ วันละ 24 25 26 แล้วแต่วันนะคะ ช่วงนี้กลับมาได้ คือเกือบ คือปกติอะค่ะ ปกติ ช่วงผลัดขนก็ยังมีน้อยลงนะคะ เดี๋ยวแม่ขอถ่ายภาพนิ่งไว้หน่อยนะ ดูริมริมก่อนนะคะ ดูริมริมก่อน อย่างวันก่อนที่พี่น้องดูคลิปช่อแม่น่าจะเป็นจากการได้ไปกินปลา กินอะไรนะคะ ที่บางบางบางมากเลยนะคะ เปลือกบางแบบชนิดที่ว่าจับนิดเดียวนะเตาะเลย โอ้ เมื่อคืน ตอนแรกว่าจะให้เพื่อน อุ้ย กลัวเขาว่าโน่นนี่นั่น ใส่ถุงนะคะ แล้วก็รัดหนังกระติกแล้วแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ปรากฏว่าเมื่อคืนนะแม่ก็เลยเอามาต้มมาม่ากิน โอ้โห บางสวย ไข่แดง แดง แดงแป๊ดเลยพี่น้อง ไข่สวยๆนะคะนี่ เปลือกบางๆนะคะ ทรงแบบสวยงามมากเลยนะคะ อ่ะ ห้าฟองก่อนนะคะ อันนี้แม่เลยเอาวัวออกบ้างนะคะ มีแดดแล้วเอาวัวออกบ้างนะคะ คอกจะได้ไม่แฉะนะคะ เดี๋ยวไปเก็บอันฝั่งน้อยก่อน ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด ตัดหญ้าไม่เยอะค่ะ เพราะว่าหญ้าในสวนก็เยอะ ผูกให้วัวกินให้โล่งๆค่ะ เรามีที่ผูกเยอะอยู่แต่ว่าแดดมันไม่ออกค่ะ ฝนตกทุกวันก็เลยไม่ได้เอาวัวออกนะคะ แปดแล้วนะคะ เอาดูตรงนี้มีเปล่า เออ ก็ขอบคุณ FC นะคะ ที่มารับชมคลิปช่อแมะกันนะคะ คอมเมนต์ติชมแนะนำนะคะ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ เลี้ยงเป็ดกี่ตัว มีไข่ออกบ้างไหม ออกเยอะไหม ให้อาหารเยอะไหม นี่อาหารก็แม่เริ่มสตาร์ทตั้งแต่วันที่เปิดถุงนะคะ วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ นี่จนจะครบวันอาทิตย์อีกแล้วนะ ก็น่าจะกินได้คืนนี้อีกคืนหนึ่งนะคะ ดูทรงแล้วก็น่าจะแบบ ถ้าไม่มีแหนแดงก็กระสอบหนึ่งอะแม่ได้ 7 วันนะคะ หัวอาหารเป็ดนะคะ ได้ 7 วันนะคะ กับรำนะคะ ผสมสองอย่างนะคะ ที่ผ่านมาก็ผสมแค่นี้จริงๆนะคะ เมื่อก่อนมีข้าวเปลือก แต่ว่าพอข้าวเปลือกหมดเราก็ไม่ได้ไปหาซื้อเพิ่มนะคะ ก็เป็นรำกับหัวอาหารสองอย่าง ตอนที่ให้แหนแดงบ้างนะคะ ช่วงนั้นนะแม่กระสอบหนึ่งได้ 10 วันอยู่นะคะ ก็เท่ากับลดระยะเวลาไป 3 วันนะคะ เท่ากับหัวอาหารเราได้แค่ 7 วันนะคะ อ่ะ สวยๆเลยนะคะนี่ โอ้โห มีแสงแดดดีใจมากเลยค่ะ 14 15 16 17 18 19 24 ฟองนะคะ วันนี้ได้ 24 เมื่อวานก็ 24 เมื่อวานไม่มีตอนบ่ายตอนเย็นนะคะ วันก่อนมีเข้ามาสายๆ ฟองหนึ่ง ตอนเย็นมาให้อาหารก็ไข่ไว้หน้าทางเข้าฟองหนึ่ง ดีนะคะ คุณอีกาคงไปหากินหอยปูปลาที่อื่นแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้มาขโมยไข่เป็ดอาแมะไปนะคะ สวยๆ เลยพี่น้อง ไข่สดๆ เพราะว่ามันมีเป็ดซื่อบื้อนะคะ ทีมนี้เขาออกมาประจำเลย เดินตามกันมาแล้วก็มาแยกนะคะ นี่ มันมีปลาเยอะ มีปลาเยอะนะคะ มาหลายลูก ได้เอาวัวออกบ้างนะคะ แดดออกเนี่ย เมื่อวานเล่นอยู่นานเลยนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิป นั่งเฝ้าเป็ดเป็นชั่วโมงเลย ไอ้เจ้าเป็ดเทศมันหลุดมานะ พวกนี้มันเลยไม่เข้า ปกติเล่นประมาณ 10 กว่านาที 15 นาทีนะคะ ก็เข้าไปเล้าคืนแล้วนะคะ วิถีบ้านๆ นะคะ เลี้ยงเป็ดไข่นะคะ 30 กว่าตัวนะคะ ได้ไข่วันละ 24 23 25 26 27 ขึ้นนะคะ ช่วงนี้นานแล้วนะคะ แบบนี้สักพักใหญ่ๆ แล้วนะคะ แต่บางทีแม่ก็ไม่ถ่ายคลิปทุกวันนะคะ เสียงเจ้าโต้งนะ เป็ดอารมณ์ดีนะคะ เป็ดไข่อารมณ์ดี อยู่แบบบ้านๆ อยู่แบบชนบท อยู่ในชนบทด้วย ทำงานในเมืองด้วยนะคะ ตะไคร้หอมปลูกไว้ใช้ที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพนะคะ ประโยชน์มีเยอะแยะมากมายเลย เอาไว้ประคบสมุนไพรให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ต้มไล่ยุงได้นะคะ ใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เวลาต้ม ว่ามันจะฉุนมากค่ะ สะเดาถวายสูงแล้ว วัวไม่ทำหักแล้ว สะเดาขึ้นธรรมชาติจ้า จะปล่อยให้ต้นสูงเลยนะคะ จะได้มีร่ม เนี่ย ต้นที่โดนวัวทำร้ายก็จะสภาพแบบนี้ เอาไปไหนเธอ เขาไปทางนู้นกัน หลงทางบอกไปนู่นไปนู่น ปกติจะเล่นไม่นานนะ ประมาณ 15 นาที 20 นาทีนะคะ เมื่อวานนั่งเฝ้าเป็นชั่วโมงเลยค่ะ ไปเข้าไป ได้ เขาจะเล่นประมาณแค่นี้ค่ะ เล่นไม่นาน ค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปกับไข่เป็ดอารมณ์ดี 24 ฟองนะคะ ฟองใหญ่สวยๆ หลายฟองอยู่นะคะ เดี๋ยวคัดไซส์ไว้นะคะ ฟองใหญ่สุดคือ 160 สวยๆ เลยค่ะ เป็นช่วงจังหวะคนไหนสั่งโชคดีก็คือใหญ่เต็มคาราเบลเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปช่องแม่สกราวนะคะ ฝากกดไลค์และกดแชร์ และถ้ายังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตแหนแดงในกะละมังนะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง แจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเวลาโหลดคลิปลงใหม่ๆ นะคะ นี่ค่ะ สนุกสนานนี่ มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ เป็ด แต่ได้ไข่ทุกวัน ได้ไข่เป็ดทุกวันนะคะ ก็ได้กินเองด้วย ได้ขายด้วย แล้วก็ได้ไข่เป็ดสดๆ ใหม่ๆ ให้เพื่อนๆ ได้อุดหนุนกันไปนะคะ ได้กินไข่ธรรมชาติธรรมชาติบ้างนะคะ ถึงยังไม่ออร์แกนิก 100% แต่ก็คือเป็ดไข่อารมณ์ดีก็จะอร่อยเป็นพิเศษนะคะ ก็ทำง่ายๆ ไว้อะ พี่เขยนุ่นจะดินจะถล่มแล้วแม่ ยังไม่รู้ <laughs> ฝนตกหนักดินทรุดถึงเล้าเป็ด เป็ดไม่รู้จะนอนยังไงแล้วค่ะทีนี้ คงจะได้ทำใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ย้ายฝั่งย้ายมุม พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงจ้า สวัสดีจ้า เอ้า ลืมปิดตรงนั้นอีกแล้ว ตายแล้ว เดี๋ยวไอ้เป็ดเทศเข้ามาแน่นอนเลย เออ เข้ามาได้ ขาวออกไป ตาย งานเข้า อุ้ย ตายแล้ว มันชอบไล่ปี้เป็ด แล้วเป็ดร้องทั้งวันนะ อุ้ย ตายแล้ว ดีแต่ถ่ายคลิปปิดคลิป เหลือบไปเห็นว่านะ เมื่อวานก็ทีหนึ่งอะ แม่ลืมปิดตรงนี้ค่ะ เขาไม่กระโดดเข้านะคะ แต่เขาจะเดินเข้ามา ทีนี้ต่อให้แม่เปิดไว้อย่างนั้น เขาก็ไม่บินเข้ามานะคะ ไปแล้วจริงๆ จ้า บ๊ายบาย